Z T V.
และตอนนี้นะคะเอก็อยู่กับผู้บริหารของ Mercedes-Benz แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดอม
สวัสดีครับคุณเอสวัสดีครับ
พี่ดอมคะขออนุญาตถามถึงคอนเซปต์ของบูธในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ แล้วเราล้ำมากนะ เพราะว่าใช้ดิจิตอลใช้ เอ อาร์ อะไรเยอะแยะมาก ปกติงานจัดแสดงของเบนซ์เนี่ยบูธเบนซ์มันจะเข้ามุมตลอด แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยเราทำเป็น island คือเดินรอบๆได้
ถามถึงไฮไลท์ล่ะคะ ปีนี้รุ่นไหนเป็นรุ่นไฮไลท์คะ
ตัวพระเอกที่คนถามถึงเยอะก็คือเจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์หก คือ C-Class Generation ที่ หก แล้ว โดยเราเปิดที่ สอง variant ด้วยกันก็คือเป็นรุ่น Avantgarde กับรุ่น AMG ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น กับ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท อีกหนึ่งไฮไลท์ก็หลังเราเลยเป็น C-Class Coupe นะครับ ซึ่ง C-Class Coupe เนี่ยจะเรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว เพราะเจ้า สองศูนย์หก ที่เราบอกเนี่ยไม่ทำคูเป้แล้ว นี่คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คันสุดท้าย โปรโมชั่นเด็ดๆเนี่ยจริงๆว่าอยากให้แวะมาเลยไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับหรือว่าการควบรวมของ Service Package ต่างๆ จาก เอ็ม บี เอส พี เนี่ยหรือจะเป็น เอ็ม บี Protection ประกันชั้นหนึ่งที่เราร่วมมือกับ Mercedes-Benz Leasing ประเทศไทยเนี่ยก็มีให้เลือกในหลายรุ่นเหมือนกันครับ
ค่ะ สุดท้ายให้พี่ดอมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมชาว ZTV หน่อยค่ะ
ครับก็อยากให้ลองแวะมาดูนะครับที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม เนี่ย แต่ถ้ายังกังวลก็แวะไปที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Mercedes-Benz ได้ทั่วประเทศครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดอมมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ